หน่วยการเรียนรู้รักการอ่านตอนที่2เรื่องการเล่าข่าวหรือเหตุการณ์ประจำวันการอ่านหนังสือนิทาน สวัสดีค่ะคุณครูหญิงจีรัชยามนสวัสดิ์นะคะวันนี้ตอนเช้าคุณครูเข้าประชุมสภามาค่ะเด็กๆที่เทศบาลตำบลสันนาเมงค่ะเลยต้องแต่งกายชุดเรียบร้อยเป็นชุดข้าราชการค่ะ
สวัสดีค่ะครูปูค่ะ นางสาวนิรมนจันทร์คอร์ดค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็แต่งชุดพื้นเมืองสีแดงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารค่ะ ที่ทำงานของครูปูให้ใส่ชุดพื้นเมืองค่ะเด็ก
ค่ะ สุขสันต์วันตรุษจีนด้วยนะคะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนรู้เกี่ยวกับรักการอ่านนะคะเมื่อวานนี้นะคะคุณครูได้
ๆรักการอ่านค่ะ
แนะนำให้เด็กๆได้ฝึกแนะนำตนเองนะคะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเรื่องราวต่างๆที่เด็กๆไปพบเจอมานะคะเป็นประโยคให้เด็กๆลองเล่าดูนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาทบทวนการเล่าหรือเล่าข่าวนะคะหรือว่าเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะพร้อมกับการอ่านหนังสือนิทานด้วยค่ะ ค่ะไปติดตามกันเลยนะคะ
ค่ะ เราไปเลยนะคะเด็กๆค่ะ ค่ะเด็ก
ค่ะเด็กๆเรามาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของหนังสือนิทานกันเลยนะคะ ในหนังสือนิทานนะคะหนึ่งเล่มจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะคุณครูปู
ๆค่ะนี่เลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ เด็กๆ ก็จะมีหน้าปกนะคะ นี่คือหน้าปกนะคะ แล้วประกอบด้วยชื่อเรื่องนี้ของนิทานนะคะ แล้วก็จะมีชื่อผู้แต่งนะคะ เด็กๆค่ะ
แล้วก็สำนักพิมพ์นะคะหน้าปกก็จะมีรูปภาพเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะของหนังสือเล่มนั้นนะคะนี่เขาเรียกว่าหน้าปกค่ะจะมีลักษณะแข็งหน่อยนึงนะคะ
รูปภาพ ค่ะแล้วต่อ แข็งๆหน่อยนะคะเด็กๆ
ปกหน้านะคะ
แล้วก็จะม
แล้วก็จะมีปกหลัง
ี ปกข้างหลังนะคะ เด็กๆ
นะคะปกข้างหลังส่วนมากก็จะมีเนื้อเรื่องย่อของเรื่องราวนิทานหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับหนังสือนั้นๆนะคะ
หรือว่าจะเป็นหนังสือแนะนำ
แล้วก็มีการแนะนำ หนังสือที่ต่อจากเรื่องราวที่เรา ได้อ่านกันในหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็จะมีราคานะคะ
ค่ะ ราคา
นี่เขาเรียกว่าปกหลัง
แล้วก็จะมีบริษัทที่จัดพิมพ์ด้วยนะคะ เด็ก
ค่ะ นี่เรียกว่าปกหน้า
ๆ ปกหน้า
นี่เรียกว่า
ปกหลัง
ปกหลังต่อไปนะคะคุณครูจะชวนเด็กๆลองมาเดาเนื้อหาแล้วก็ เรื่องราวนะคะจากภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องนี้เด็กๆเห็นใครคะ
นี่จะเห็นเด็กผู้ชายนั่งร้องไห้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเรื่องนี้มีเนื้อเรื่องอย่างไงนะคะเด็ก
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะ มาดูชื่อเรื่องกันก่อนนะคะชื่อเรื่องก็คือชื่อว่าป๋องแปง
ๆนี่ค่ะ ป๋องแปงอยากได้นะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะว่าป๋องแปงอยากได้อะไรกันค่ะ
อยากได้นั่นเองค่ะ ป๋องแปงเป็นเด็กผู้ชายนั่นเองค่ะเด็กๆไปดูกันนะคะ
นี่เลยค่ะ
หน้าที่1หน้าที่2เด็กๆเห็นอะไรคะ มีคนอยู่กี่คนเอ่ย
ค่ะ
อยู่
เด็กๆจะสังเกตนะคะว่ามีคนอยู่ 3คน
3 คนนะคะ
แล้วก็มีเด็กผู้ชายถือตะกร้าอยู่นะคะเด็ก
มีเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าป๋องแป
ๆของแปง
งนะคะ มากับคุณย่าค่ะ คุณย่ามีลักษณะเป็นยังไงคะ
ใช่
ใจดีหรือว่าใจร้ายคะเด็กๆ ใช่แล้วคุณย่าใจดีนะคะ แล้วก็ คุณแม่นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
พาป๋องแปงไปไหนเอ่ย
ค่ะ ถ้ามีตะกร้าอย่างนี้ต้องไปตลาดนะคะเด็กๆนี่ค่ะ
ค่ะ ป๋องแปงก็รีบคว้าตะกร้าไปเลยนะคะ นำไปเลยนะคะ ต่อไปดูหน้าต่อไปค่ะ
ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ นี่
อุ๊ย ป๋องแปงเจออะไรคะเด็กๆ
อันนี้คืออะไรเอ่ย สีเหลืองๆ นี่คือ
เด็กๆรู้จักอยู่แล้วนะคะ นี่คือ
กล้วยนั่นเองค่ะ
กล้วยนั่นเองค่ะ กล้วยนะคะ แล้วก็มี ลูกผลไม้มะไฟนะคะ
แล้วก็มีผักด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะ ป๋องแปงก็ช่วยเลือกกล้วยนะคะกล้วยไข่
กล้วย กล้วยไข่
มะไฟ ผักปลา มะแหวงแงงข่าพุทราน่าซื้อนะคะ
พุทราน่าซื้อ นี่มาดูต่อไป นี่ อุ๊ย เด็กๆ เห็นไหมคะว่ารูปภาพจะมีของ
ของเล่นนั่นเองค่ะของเล่นชิ้นนี้เป็นอะไรคะเด็กๆ
เล่นนั่นเองค่ะ ปูนปูนฉึกฉักฉึกฉัก อันนี้คือ
รถไฟ
รถไฟนั่นเองค่ะ
ค่ะ ป๋องแปงอยากได้หรือว่าไม่อยากได้คะเด็กๆ รีบไปคว้าเลย
ปองแปงอยากได้นะคะ เด็กก็เลยรีบไปหยิบนะคะเด็กๆ
อยากซื้อมากเลยนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ
ไปดูต่อไปค่ะ รถไฟชุด ใหญ่นะคะ
ใหญ่
เปิดไฟกระพริบได้ด้วย
ไฟกระพริบ
หัวจักรวิบวิบ คว้าหยิบเบิกบาน
บาน นี่
พอได้สิ่งที่อยากได้แล้ว ปองแปงก็มีความสุขนะคะ
ก็ยิ้ม
เย้ยิ้มเลย เหมือนกับเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
นี่
เอ๊ะ แล้วทำไมปองแปงถึงหน้าจ่อยล่ะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย
เอ เพราะว่ารถไฟคุณแม่บอกว่ารถไฟที่บ้านอย่างนี้มีแล้วนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ
คุณแม่ให้ซื้อหรือเปล่าคะเด็กๆ คุณแม่ไม่ให้ซื้อ
ให้ซื้อนะคะ
เพราะว่ารถไฟอย่างเนี้ยที่บ้านมีอยู่แล้ว
ที่บ้านมีแล้ว
แม่บอกว่า ไม่ต้องซื้อนะคะ แม่ก็ค้านไม่ให้ซื้อ
ใช่ค่ะ
เด็กๆคิดว่าปองแปงจะฟังไหมคะ
ค่ะ เรามาดูหน้าต่อไปเลย
เรามาดูต่อไปดีกว่าค่ะ
นี่ปองแปงก็รีบวิ่งมาอ้อนคุณ
คุณย่านั่นเอง
ย่าเลยนะคะ
ทำเป็นร้องไห้แล้วก็ไปอ้อนคุณย่าแล้วก็บอกว่าหนูอยากได้จังนะคะ
หนูอยากได้
ตะโกนเสียงดังไม่ฟังแล้วก็ไม่เอาไปคืนด้วยค่ะเด็กๆ
ใช่ค่ะ เรามาดูต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ร้องไห้โยเยไปเลย แล้วก็นอนกลิ้งกับพื้นเลยนะคะ เด็กๆดูค่ะ
ค่ะ
นี่ร้องไห้เสียงดังเลยนะคะเด็ก
เป็นยังไงคะเด็กๆ น่าดูไหมคะกิริยาแบบนี้
ๆ ไม่เลยนะคะ
ไม่น่ารักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เรามาดูต่อไปนะคะ นี่ค่ะ
ดูหน้าคุณแม่กับคุณย่าสิคะ
นี่
เป็นยังไงคะ มีความสุขไหมคะเด็กๆ
ใช่ละค่ะ คุณย่ากับคุณแม่ก็เลย เดิน
หนีไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ออกจากร้านไปเลยนะคะ
ตามว่าไม่เอา แล้วก็เดินก้าวออกจากร้านไปนะคะ ปล่อยให้
ป๋องแปง
ป๋องแปงนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้แหละนะคะ
ร้องไห้อยู่คนเดียว ค่ะ นี่แล้วก็ปองแปงเห็นว่าหันซ้ายหันขวาก็ไม่มีคุณย่ากับคุณแม่นะคะ ปองแปงก็เลยเดินตามไปแต่โดยดีนะคะ เด็กๆนี่นั่นเองค่ะ
นั่นเองค่ะเด็กๆ นี่ป๋องแปงอยากได้นะคะ เลยต้องทำกิริยาแบบนั้น ซึ่งเป็นกิริยาที่ไม่น่ารักเลยนะคะเด็กๆ
ใช่ค่ะเด็กๆค่ะ
อย่าทำเลียนแบบนะคะ
เพราะว่าของที่บ้านเรามีอยู่แล้วนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะ
พอป๋องแปงกลับไปหา
แม่
คุณย่ากับคุณแม่นะคะ ทำอย่างนี้ไม่ดื้อเป็นเด็กดีคุณย่ากับคุณแม่ก็เลยกอดปลอบใจนะคะ
ก็ ใช่แล้วค่ะ นี่ค่ะ
นี่เองค่ะเด็ก
นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะ
ๆค่ะ นิทานเรื่องนี้เกี่ยวกับความอยากได้ของป๋องแปงนั่นเองค่ะเด็กๆป๋องแปงอยากได้นั่นอยากได้นี่
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ทำกิริยาที่ไม่น่ารักนะคะ
ที่ไม่เหมาะสมนะคะเด็กๆ
ซึ่งเด็กๆไม่ควรเอาแบบอย่างนะคะ ถ้าเด็กๆฟังคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณย่าคุณยายนะคะ เด็กๆก็จะได้รับความรักจากคุณย่าและก็คุณแม่เหมือนป๋องแปงได้รับนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ค่ะ
สนุกไหมคะนิทาน เด็กๆสามารถเดาเรื่องราวนะคะได้จาก
ภาพ จากรูปภาพ
รูปภาพนะคะ
นี่เลยค่ะ
และจินตนาการตามความคิดแล้วก็สิ่งที่เราเคยพบมาได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
เราก็จะสนุกสนานกับหนังสือนิทานนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองหยิบภาพหนังสือที่อยู่ที่บ้าน
นี่ค่ะเด็ก
แล้วลองมาเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้คุณครูฟังนะคะ
ๆค่ะ
สัก เล็กสักน้อยนะคะ สัก 2-3 ประโยค หรือว่าเล่าเล็กๆน้อยๆให้คุณครูและเพื่อนๆฟังได้เลยนะคะ
ค่ะ คุณครูรอฟังเด็กๆอยู่นะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ